สวัสดีครับ อี พี ต่อเนื่องครับ หลังจากที่เราลงมาจากอุทยานแห่งชาติพุเตยเราก็มาที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์หรือว่าถ้ำธารลอดครับไปไปแคมปิ้งไปเล่นน้ำนะครับ ไปมุดถ้ำนะครับ สวยๆน้ำใสเหงาเลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลุยพร้อมกันอีกกันแหละแกเอ้ย
เราจะมุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ไปอีกครั้งหนึ่งครับไปถ้ำธารลอดครับเพราะมันสวยนะครับรีวิวแรกๆของลุงก็มีอยู่แต่จะไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในพานบอกว่าไม่ได้มานานแล้วโอเคเราจะเดินทางกันเลยครับ ครับ
บาท
อ่าตอนนี้ภาพรวมเหลือกี่กิโลในพาน
สองจุดห้า
โอ้เรามาแหมดีใจคิดว่าหมอก
ไหน
บ้านก็ยังไงเขาจุดไอ้นั่นอยู่ เขาจุดไฟ
เออก็นี่แหละก็เรียกทำหมอก
ไอ้เราก็คิดว่าหมอกมองมา
เออก็นี่แหละก็หมอกนี่แหละมันก็ธรรมดาเลย
อืม นี่ไงโอ้ ดีแมวมาโอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมเจอหมอกเต็มๆแล้วครับ
ของแท้เลยอ่ะ
อืม
นี่แหละ
เนี่ยอะไรเนี่ยดูร้านค้าก่อน ครับตอนนี้ก็ ภาพรวมเหลือเรามาอีกเส้นทางหนึ่งเนาะก็เลยงงๆ อ่าไปอีกแป๊บหนึ่งก็จะเลี้ยวขวาแหละอีกอีกเท่าไหร่เลี้ยวขวา
หกร้อย
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับเมื่อกี้ก็แวะซื้อเสบียงกันละ นะครับก็ซื้อน้ำแข็งซื้อไข่นะครับ ผมจะไปกินไข่ลวกยามเช้านะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมมาจากฝั่งนู้นผมจะต้องเลี้ยวซ้าย
งบเท่าไหร่วะเนี่ย
นะครับ
ไฟเนี่ยงบเท่าไหร่เทศบาลเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับจำได้เลยคราวนี้ ครับนี่ขวามือเนี่ย อ่าน่าจะเป็นบ้านพัก จุดกางเต็นท์ของเขาครับมาทุกครั้งก็ ยังชุ่มชื่นตลอดนะครับ อุทยานเฉลิมแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ครับนี่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะครับนี่ ถ้ามีน้ำในน้ำจะไหลตลอดครับไปเรากำลังเข้าอุทยานกัน เดี๋ยวก็เปิดกระจกขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน นะครับ ครับพี่สวัสดีครับมาแคมปิ้งครับ
แคมปิ้งมามามาพักแล้วหรือว่า
มาพักครับ
มา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาฮะ
เพิ่งเพิ่งมาครับพี่
อ่าเดี๋ยวไปติดต่อด้านในเลยนะครับ
ครับครับ
ต่อด้านในเลย
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้พี่เจ้าหน้าที่ทุกที่เลยครับดูแลดีมาก ตอนนี้นะครับ เรากำลังเข้าเขตอุทยานแห่งชาติอย่างเต็มตัวแล้วครับโอ้นี่ป้ายใหม่เลยนี่ไงน้ำตกสไลเดอร์เห็นไหม นะเขาทำแล้วนี่เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย หน่วยพิทักษ์ ขอต้อนรับ
ปิดนี่เลย
อ๋อนี่ไงเขากำแพง สาธุครับบ่ายสาร โอ้ นะครับเท่าที่ผ่านมา
เปลี่ยนแปลงเยอะ
ไม่ได้มาหลายปีครับซ้ายมือสองอันเนี่ยตรง ป้ายน้ำตกสไลเดอร์นี่มีอ่าเขากำแพงนะครับก็ อ่าก็เคยเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็ มีศาลสวยๆครับ อืมเปลี่ยนเยอะเนาะ ครับ ครับตอนนี้เราจะถึงด่านแล้วนะครับ ด่านเปิดตลอดครับวันนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราดูแวะดูลาดเขาก่อนนะครับ ซ้ายมือก่อนอันดับแรกเลย นะครับ ครับตอนนี้กำลังให้นายพรานไป ดูเขานะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอ่าเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแต่ว่าผมไม่ดูครับการเปลี่ยนแปลง นี่สำนักงานมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เห็นไหม จากเมื่อก่อนต้องอยู่ข้างในปีนขึ้นข้างบน
ใช่
ครับดูสิ
อืมแต่ก่อนเราเข้าไปแล้วก็ไปไปอยู่ข้างในนู้น
อ่าใช่แล้วมันจะมีศาลาตรงนี้ไง ศาลาซ้ายมือ
ก็ดูดิถนนแล้วก็ทำอย่างดีเนี่ย
โอ้โหครับ อ่าตรงถนนนี่ผมจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะฮะ เมื่อก่อนไม่มีถึงนี่เลยนะนี่กำลังทำหมดแล้วนะซ้ายมือเนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้แทบจะเป็นป่าเรามาถึงก็ซ้ายมือเลยโอ้ยถูกจองแล้วมั่งศาลาซ้ายมือนี่ นะเห็นรถละ
ยิงให้ยิงไปทางโน้นเลยทีเนี้ย
โอ้นี่ทำนี่
เขาทำให้ไปทางโน้นเลยตอนแต่ก่อนนะ
เข้าใจ เนี่ยมันมีศาลาที่เราเคยนอนนี่ไงซ้ายมือเนี่ย เห็นไหม โอ้โห นี่ไงรถนี่เขาจอดมีไหมมีกลางเต็นท์นอนศาลาไหม
ไม่มี
แต่รถคันนี้จอดอยู่ไง
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ในศาลานั้นนะก็เปิดไฟ
ศาลานั่นไงที่เราเคยนอนเนี่ย
นั่นแหละไปจอดแล้ว
เออ ครับไม่งั้นเราก็ไปข้างหน้าต่อครับ ไม่ต้องห่วงครับถ้ำธารลอด สะอาด
ทางมี
สะอาด เส้นทางนี่พีคสุดๆนะครับสวยตลอดห้องน้ำนี่มีทุกจุด แล้วจะมีจุดแอร์น้ำผ่านด้วยนะครับ โอ้นี่ตรงนี้เต็มหมดแล้วเห็นไหมจากเมื่อก่อนจะไม่มีเลยไม่ได้ไอ้นี่
ที่จอดรถ
เออดูดิมีที่จอดรถละ นะครับที่จะลงเดินไปเที่ยวถ้ำอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
นะครับนี่ โอ้ ก็ไม่น้อยนะนาดวันเนี้ย
ไม่น้อยดิ
นู่น นู่น
ไม่น้อยหรอก
นู่นนี่ป้ายไอ้นี่ไงจุดเช็คอินถ้ำธารลอดนี่เห็นไหมนี่ สวยจนเนี้ย สายมือเนี่ย นี่มีน้ำนะครับ เราได้ผ่านน้ำฟืด พรุ่งนี้เราค่อยเดินเที่ยวถ้ำธารลอดวันนี้เดินทั้งวันละ นะครับหากางเต็นท์จะพักผ่อนให้เต็มที่ครับ
บ้านพัก บนรถเลย
อืม ฟึบนู่นอู้ยนาดนู่น
ไป
ไม่ได้เต็มแล้วแล้วก็ถึงเอาตรงนี้นี่ นู่น
แต่บ้านรถอะไร
โอ้โห
นั่นไงตรงนู้น
ครับอืมเมื่อก่อนมามาล่าสุดกลางซ้ายมือตรงจุดขาว แล้วก็เอาฝั่งนี้แหละเฮ้ยนั่นไงสองผัวเมียนั้นใช่ป่ะเช้าเนี่ย อ่านั่นไงก็นั่นเสื้อ ก็ได้ไงติ้นน่ะลายนั้นเผื่อใช่โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่กลางกัน โอ้วันนี้คนไม่น้อยนะครับ อืม เจ้าเดิมอันนี้สองคนนะครับเมื่อคืนเจอกันที่ตะแพตะเพินขี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ชุดเดิมนะครับโอ้โหนายพรานทริปนี้ไม่ยอมเอาเต็นท์ตัวเองออกมาเลยนะครับ หลายจริงๆของเราทั้งชุดนะครับสองคืนนี้ อ่าครับ กำลังจะหุงข้าวครับวันนี้
พอดีไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตรวจเอง ตั้งหม้อข้าวแล้วตอนนี้ มีแต่ แม่บ้านป้าไม่มีใครมาด้วยมาสองคนก็พานเนาะ หุงข้าวกินเอง ข้าวจะเริ่มสุกแล้วเริ่มนี่แล้วพานนะครับไม่ทันใจไปเอาแก๊สมาอีกชุดหนึ่งแล้วมั่งนี่ เตรียมจะทำนะครับ ข้าวกับสุกแล้วครับนี่ โอ้หุงข้าวกำลังจะสุกครับ ฝนมาพอดีเลยโอ้ สดชื่นครับนี่ แต่ละเต็น โอ้หลังจากที่ข้าวสุกครับวันนี้ เรากำลังรุยเรื่องอันนี้ต่อครับ นะครับอันดาจะกินไข่เจียว ทุ่มหนึ่งอะได้เวลาแล้วครับนี่ โอ้ยปลาทอดชุดเมื่อวานนี่ครับ ก็วันนี้ก็ทอดอีกชุดหนึ่งนะครับนี่อันดากินไข่เจียว รีบกินลูก นายพรานนี่ มาอุทยานนายพรานก็เลยต้องทำใจครับนายพรานถอนไม่ได้ ครับ อืมพราน
ไข่เจียว
อืม ข้าวเสร็จครับ ให้ฟังเสียง ลมครับ ครับนี่ตอนนี้ก็คือ ชุดเมื่อคืนนี่แหละครับ ครับแต่ว่าตอนนี้ลมลมค่อนข้างแรงครับแต่ว่าเป็นลมบนนะ อ่าลมไม่ค่อยชอนข้างล่างครับแต่ว่า ฟังเสียงลมครับ เป็นข่าวเสร็จกันนะครับเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำครับ เดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำให้ดูครับนี่ อืม ห้องอาบน้ำครับนี่มีฝักบัว นะครับ น้ำก็มีชักโครกนะครับ ลุงกลับมาจากห้องน้ำนะครับก่อนจะเข้านอนวันนี้ค่อนข้างเพลียนอนเร็ว แต่ก็จะให้ดูบรรยากาศกันนะครับไม่ใช่น้อยครับ เยอะครับ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ก็ได้เวลานอนพักผ่อนแล้วนะครับ เพราะว่า อีกครั้งหนึ่งได้มานอนฟังเสียงน้ำตกครับ เสียงน้ำไหลนะครับอ่ะโอเคครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ตื่นมาหกโมงสิบนาที ครับเอามาคืนอากาศก็ พอดีพอดีนะครับนอนสบายนอนถอดเสื้อ นะครับไปเดี๋ยวเราจะนะครับดูฝนจะเก็บเต็นท์เก็บอะไรก่อนผมเก็บเก็บของผมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว โอเค เช้า เยอะเหมือนกัน สามสิบสี่สิบเต็นท์ จากจุดอ่าอะไรนะตะเพินขี้เรา มาเจอกันอืม
ผู้ประสบภัยด้วยกันครับ
เราก็มาเจอกันที่ถ้ำธารลอดต่อนี่ เนี่ยที่บอกว่ามาจากอ่าบ้านเรานะครับสระแก้ววังน้ำเย็นแล้วก็ไอ้น้องคนหนึ่งปราจีน นะครับ โอ้ขอบคุณมากนี่ครับมิตรภาพสายแคมป์ทักทายกันครับ เป็นไงบ้างครับผมขอหน่อย
บรรยากาศดีมากครับ
ครับบรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากเลยต้องมาอีกครับ
ต้องมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
เที่ยวคล้ายๆเขาสอยดาวใช่ไหม
เออเหมือนเขาสอยดาวบรรยากาศลมโชย
ผมอยากไปอยู่เขาสอยดาวเนี่ยใกล้บ้านว่าจะไปอยู่โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสายน้องๆที่มาจากสระแก้วนะครับสระแก้ววังน้ำเย็นสายแคมป์นะครับนี่ เรามาเจอกันนะครับก็แลกเบอร์กับ กิจแล้วนะครับเผื่อผมไปแถวนั้นจะได้ทักทายกันเผื่อกิจมาทางนี้นะครับ โอ้โหถือว่ามีความพร้อมเลยนะครับ สุดๆครับนี่คือมิตรภาพสายแคมป์ ยามเช้าครับหลังจากที่ลุงเก็บเต็นท์ตรงนี้ก็เดินทักทายนะครับกับ เมื่อกี้เจอน้องกิจนะครับที่ว่าคนวังน้ำเย็นคนบ้านเดียวกันนะครับเจ้าของช่อง นะครับก็ฝากด้วยนะครับช่องของน้องกิจ นะครับชื่อช่อง เที่ยวตามใจครับนี่ นี่ครับช่องเที่ยวตามใจครับ I love go ครับนะครับ พอดีมาทักกัน โอเคครับเดี๋ยวจะกินกาแฟแล้วก็อาจจะกินไส้กรอกฮอทดอกเสร็จเดี๋ยวจะเดินกัน เช้านี้ครับนี่ อืมโอ้นายพันเขาได้กระทะสุดยอดมาใหม่เลยเว้ยเฮ้ย นะครับนี่ ว้าวเดี๋ยวเราจะกินกันตอนเช้า เรากินกับกาแฟ ถือโต๊ะถือชุด
มีรถเข็นลากด้วย น่ะมีโต๊ะพับได้ด้วย ป๊าป๊ามีโต๊ะที่
อุณหภูมิเช้าวันนี้ครับที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ครับผม ยี่สิบสี่ องศาครับ เกือบทุกจุดเลยนะครับนี่ อันนี้ตรงนี้ก็มีห้องน้ำเหมือนกันครับแยกชายหญิงครับ จะเป็นภาพเดิมๆนะครับแต่ว่า เปลี่ยนแค่เวลากับวัน ครับอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เราได้มาเยือน เป็น อีกครั้งหนึ่ง ทำจุดกลางเต็นท์หรือว่าเป็นจุดนั่งเล่นก็ไม่รู้แต่น่าจะให้เนี่ย โอ้น้ำใสมากโอ้
นั่งกินกาแฟ
เราก็ว่าเออใช่เราก็ว่าพลานครับน่าจะเป็นจุดนั่งเล่นมากินกาแฟมากกว่าครับนู่น ที่นี่มีคาเฟ่เล็กๆครับนู่นน้ำไหล นู่นให้ดู น้ำสวยๆ อืม โอ้มาเที่ยวนี้ครับตรงนี้สวยมาก ทำนะคาเฟ่เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวก่อนนะครับนี่ คาเฟ่สวยๆครับ ถ้ำนี้มีกาแฟกาแฟสวัสดิการอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ครับนี่ อืมสวยมากโอ้หลังจากเมื่อกี้ถ่ายไกลๆครับตอนนี้ ให้เห็นใกล้ๆอีกบรรยากาศหนึ่ง ครับนี่ครับเรากำลังจะ เดินถ้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถึงน้ำตกไหมนะครับแต่ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมไปถึงน้ำตกครับ พอเมื่อวานปวดเหลือเกินปวดขาครับ ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำธารลอดน้อยถ้ำธารลอดใหญ่ครับไป ครับนี่ครับ โอ้โหพื้นสวยสะอาดมากนะครับ เห็นไหมครับ กำลังเดินไปกัน นะครับ โอ้นี่ให้ดูบรรยากาศครับนี่ ปู่กับหลานครับ กำลังเดิน อ่าเดินมานะครับ อันดานาด นาด อันดา ฮัลโหล น้องปู่หลานกำลังเดิน เขาไม่เดินสะพานนี้ด้วยนะเขาพากันเดินสะพานไม้ไผ่ สุดยอดนะ โอเค อืม ครับ โปรดเคารพสิทธินักท่องเที่ยวท่านอื่นด้วยการงดส่งเสียงดังครับ กรุณาอย่าทิ้งขยะโปรดนำขยะกลับออกมาด้วยครับ นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ สองจุดห้า กิโลครับ ไปถึงถ้ำธารลอดใหญ่ สองจุดห้า กิโล อ่าครับ ไปถึงอะไรนะ อ่า ลอดใหญ่ สองจุดห้า กิโล น้ำตกใต้ตึง หนึ่งจุดห้า กิโล ผมไปถึงแค่น้ำตกใต้ตึงนะครับ ก่อนตอนตอนนู้นนะครับ แต่นายพรานกับพวกป้อเนี่ยก็ถึง นู่นเลย ถ้ำธารลอดใหญ่ไปโผล่ที่อุโมงค์ทะลุนั่นแหละครับ ไป คือมีก่อนเข้าจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มีรับของฝาก มีอะไรทุกอย่างเลยครับ ที่นี่ จัดส่วนได้ดีมากครับ ก่อนเข้านะครับ ที่นี่ต้องมาลงชื่อนะครับ ว่าเพื่อเจ้าหน้าที่เขาจะได้รีเช็คได้นะครับ ว่า เข้าออกนะครับ นะครับ ลงมากี่คนลงท่านเดียว ใช่ไหมครับพี่ ครับ ลงเพื่อเป็นข้อนะครับ แล้วก็มีจำนวนคน สามเวลา เก้า เก้าจุดสองสามครับ โอเค ขอบคุณครับครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปดูถ้ำสวยๆอีก อี พี หนึ่งครับ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ หรือว่าถ้ำธารลอดครับผมนี่ มาตรงนี้ก็ได้ความรู้นะครับ สถานีที่หนึ่งหินต้นกำเนิดของชีวิตหินเป็นมวลแข็ง ที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมกันอยู่ตามธรรมชาติหินแบ่งเป็นสามประเภทนะครับ ตามลักษณะเกิดคือ เมื่อหินหนืดร้อนภายในโลกนะครับ แมกมานะครับ และบนพื้นผิวโลกลาวาเย็นตัวลงก็จะกลายเป็น หินอัคนีนะครับ แล้วหินผุพังสึกกร่อนเป็นตะกอนทับถมกันหลายล้านปี ทำให้เกิดนั่นคือเป็นหินตะกอนส่วนการเปลี่ยนแปลงเปลือกโลกและความร้อนทำให้เกิดหินการแปรสภาพเป็นหินแปรเราเรียกนะครับ รอบนี้ว่าวัฏจักรหินนะครับ และกระบวนการสลายตัวของหินเป็นชิ้นเล็กๆทำให้เกิดดินซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกของเรา อ๋อ หินจริงๆหินนี่คือต้นกำเนิดเลยครับไป ก่อนเขาถ้ำนะครับ ก็มีศาลนะครับ นู่นครับสาธุสาธุสาธุครับลูกหลานขอไหว้ข้างล่างแล้วกันครับ โปรดระวังครับในถ้ำมีความมืดอาจมีสัตว์มีพิษนะครับ เวลาเปิด แปดจุดศูนย์ศูนย์ เวลาปิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ครับ ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวรักษาเวลาในการเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยครับไป เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ อันดาเพิ่งมาครั้งแรกกำลังตื่นเต้นเลยครับไปนะครับ ดูสิครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมมาครั้งนี้นะครับที่ที่นี่นะครับ ถ้าทำ อี พี นี่ อี พี นี้ อี พี ที่สอง แต่ถ้ามากลางเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบสิบครั้งแล้วล่ะครับไปเดี๋ยวเราเข้าถ้ำอาจจะต้องก้มนิดนึงนะครับช่วงแรกที่ผมเดินไปนู้นตามไฟครับไป ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ ผมว่ามาเที่ยวนี้ไฟน่าจะน้อยลงนะครับ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยไฟจะสว่างกว่านี้ แล้วก็ได้ยินเสียงค้างคาวกับเสียงน้ำไหล อยู่ข้างในเลยครับ ในถ้ำเนี้ยจะไม่อ้าวนะครับ ค่อนข้างโฟลว์ นะครับ ครับเส้นทางที่ผมเดินมาครับทางเดินสบายครับแต่อ่าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับถ้ามีไฟฉายพกมาไว้ก็ดี นะครับแต่ว่าเดินเดินได้สบายๆครับ ครับนี่ก็มีทางแยกอาจจะไปให้ได้ยืนถ่ายรูปกันนะครับไป เดี๋ยวเรายังเดินกันต่อครับภายในถ้ำ เดินพร้อมกับฟังเสียงน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นปูนนะครับเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นถ้ำค้างคาวครับเดินเดินอยู่นี่ค้างคาวก็บินโฉบไปโฉบมาเหมือนกันนะครับนี่ ครับตอนนี้ผมเดินมาได้นี่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไป นะครับ ด้านหลังที่ผมเดินมาครับ นะฮะ บริเวณนี้ค่อนข้าง กว้างนะครับลมเข้ามาเย็นเลยครับนี่ นะครับผมให้ฟังเสียงนกค้างคาวนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ เสียงค้างคาว ตรงนี้ค้างคาวน่าจะเยอะครับนี่ เสียงค้างคาวตลอดเลย ครับ มาสักพักผมให้ดูหินก้อนนี้ครับ คิดดูว่าน้ำเนี่ย กี่หมื่นนะกี่หมื่นกี่แสนปีครับถึงได้เป็นเกล็ดอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับโอ้ถ้าดูนี่นี่ก็เหมือนเกล็ด อ่างูเกล็ดพญานาคเลยครับนี่ โอ้ครับ หินย้อยตรงนี้สวยมากนี่ ครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว อ่าอุโมงค์เนี่ยหรือว่าถ้ำเนี่ยจะมีประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ก็ เดินตามทานน้ำเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกอะโลครึ่งถึงจะไปถึงน้ำตกไตรตรึง ถ้า สองจุดห้า โลแต่จากแต่จากน้ำตกไปเนี่ยจะเริ่มขึ้นบันไดแล้วนะครับขึ้นไม้ละ ผมมาคราวที่แล้วผมไม่ถึงครับผมถึงแค่น้ำตกครับนี่ ให้ดูทางน้ำ โอ้ละครับทางเดินไปที่ผมบอกนะครับ ก็เอาเป็นว่า สรุปแล้วอย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครอยากเห็นน้ำตกไตรตรึงนะครับก็ย้อนไปดู อี พี ของลุงโต้งถ้ำธารลอดนะครับประมาณ อี พี ที่สองหรือที่สามนี่แหละแต่ผมจำไม่ผิดนะ นะครับแต่เป็นว่าโมมันมันปวดขานะครับเราก็บวกกับอ่ากลัวฝนด้วยจะรีบอ่ารีบกลับไปที่เต็นท์ด้วยนะครับเราก็หยุดกันแค่นี้แล้วเราคงจะย้อนกลับ นะครับแต่บริเวณเนี่ยจุดที่เดินไปเนี่ยครับมีจุดให้พักเล่นน้ำตลอดเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตรงขังจุดกลางเต็นท์เรานะครับ เนี่ยครับนี่ตรงนี้ก็ นะครับถ้าหนาน้ำ มาเยอะๆนี่ก็นั่งเล่นน้ำกันสบายเนี่ยครับนี่ ดูครับ เนี่ยมีทุกมุมเลยครับนี่ นี่ครับ ไปเดี๋ยวงั้นเราจะกลับนะครับ อ่าครับพานบอกว่าพานเห็นที่พานจับเนี่ยตำลึงจริงๆเหรอ อ่าครับอันนี้นะครับอ่าใครใครใครมีความรู้มั่งแต่ว่าพานเนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ที่แกอยู่ อ่าตามภูเขาเนี่ยแกบอกว่าตรงนี้คือเครือตำลึงนะครับนี่ นู้นนะครับขึ้นไปนู้นนะครับ ขอ ขอความรู้หน่อยนะครับว่าใช่ไม่ใช่นะครับนี่ ถ้าใครที่มี ความรู้มากกว่านายพรานครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับนี่ อันดาอันดานี้เก่งทุกทริปเลยครับป้าย รู้มีใครมีจินตนาการเหมือนผมไหม ไม่แน่ใจว่าหินย้อยตรงนี้มีทลายลงมาหรือเปล่าหรือว่าอ่าภาษาโคราชเขาเรียกว่ามันสิลงมาไหมดูครับสิลงมานี่ยิ้มนะครับเหมือนยิ้มแลบลิ้นนะครับนี่มีตา นะครับเออครับ เอออยู่ที่ถ้ำธารลอดนะครับอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ครับนี่ หลังจากเห็นก้อนนู้นนะครับมาดูก้อนนี้ครับ คิดดูว่ากัดก้อนขนาดไหนครับถึงได้นี่ออกมาเป็นหินย้อยนะครับสวยครับ นู้นช่อนบนครับ นี่อีกด้านหนึ่งที่ผมไม่ดู นะครับ ถ่ายให้ดูครับตรงเนี้ยเมื่อก่อนตรงนี้จะมีไฟนะครับนี่ หินย่อยอ่าหินเกล็ดหินก้อนนี่ครับนี่ อ่าครับนี่ครับปื๊ดครับเดี๋ยวจะไปดูประวัติตรงนั้นนะครับนี่นะครับห้ามสัมผัสหินงอกหินย้อยเพราะจะทำให้หินหมดประกายในความงามฝ่าฝืนปรับห้าร้อยครับเนี่ย หินตรงนี้ครับถ้าดีๆเนี่ยจะมีน้ำยศตลอดเวลาเลยใช่ไหมพาน
ใช่ใช่
น้ำยศตลอดนะครับเห็นไหมครับแป๊บๆเราจะมีประกายเลยครับนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู ดูต้องหันข้างบนนี่
อ่าเป็นเงาฮะ
นี่ข้างบน
ครับโอ้นี่ข้างบนครับนี่ ตอนนี้ออกมาแล้วครับจะให้ดูทางน้ำสวยๆครับ กับน้ำใสๆ เดินอ่าครับเดี๋ยวเราจะอุดหนุนนะครับ สวัสดิการของอุทยานหน่อยครับ สวัสดิการ ไม่ได้มาหลายปีก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะครับ นี่คือนะครับ จุดของสวัสดิการนะครับของ อ่า สวัสดิการของเจ้าหน้าที่เลยนั่นแหละครับ ครับ พี่เจ้าหน้าที่นะครับ แกบอกว่าเป็นบุ้งคันนะครับ ถ้าเป็นโคราชบ้านผมเขาเรียกบุ้งขนนะครับ ตัวนี้โดนไม่ได้เลยครับ เดี๋ยว
พันอะไรเนี่ยนี่พันอะไร
นะครับ โอ้ไม่รู้พันแล้วนะครับ
อันนี้พันอะไร
อืมครับ
พันสลัดคน
ชามะนาวน้ำแดงโซดาครับนี่ หลังจากเดินหลายเที่ยวโพด ครับ
อันนี้กำลังดี
ก็ราคาก็โอเคนะครับ ราคา อ่า แก้วละสี่สิบบาทนะครับ ถือว่ามาข้างในนี่มีกาแฟมีอะไรหมดเลยนะครับอ่าสนับสนุน อ่าร้านค้าแล้วกันนะครับ ใครที่ไกลจะมาถึงเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกินกาแฟมานะครับ มากินกันนี่ นะครับ ย้ำนะครับ ใครที่มาใกล้ถึงเนี่ย อย่าเพิ่งแวะกินกาแฟ ที่ไหนนะครับ แวะกินน้ำดื่มมาที่นี่ครับ ราคาก็โอเคนะครับ เขาเรียกว่าแทบจะโอเพนเปิดสวยมากนะครับ ร้านกาแฟสวัสดิการอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ มาอุดหนุนเจ้าหน้าที่จะได้ นะครับ ที่เฝ้าสถานที่สวยๆให้เราได้มาเที่ยวครับ เผาไหม้ครับ ดูครับ โอ้โหอร่อย กะเพราเนื้อครับนี่ ช่วงเที่ยง นะครับ เดี๋ยวกินเสร็จเก็บของเสร็จ เราจะเล่นน้ำแล้วเราก็คงจะกลับครับฝีมือนายพรานครับ ตอนนี้ก็มาเล่นน้ำแล้วนะครับ น้ำใสเลยครับ นี่ผมจีไม่อาบน้ำครับ <coughs> หลังจากกินข้าวเก็บของขึ้นรถเสร็จหมดนะครับ เราผมเตรียมสบู่นะครับ นี่ เราจะมาอาบน้ำ นะฮะ นู่นครับ พออาบน้ำทำกลางบรรยากาศนะครับนี่ โอ้โหน้ำเย็นดีครับ น้ำเย็นน้ำเย็น
น้องทาลุงค่ะ
ให้น้ำเย็นมาก ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ตอนนี้หายไปหมดแล้วครับ ภาพเมื่อวานนี่ สถานที่นะครับ ที่เรามาบ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยเบื่อครับ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ถ้ำธารลอดครับ ครับก็เหลือแต่ความว่างเปล่ากับความเหงานะครับ โอ้ย บางทีก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะเวลามาหลายๆนี่ดีใจเหมือนถูกมาเยือน พอแต่ยามเช้าหายมืดครับสำหรับ อี พี นี้ครับ อ่าที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ อ่าบังเอิญทริปนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดวันเกิดในหลวงของเรานะครับทุกอุทยานทั่วประเทศเขาฟรีนะครับก็เสียแค่ค่านอนนะครับคนละสามสิบบาทนะครับแล้วก็ มาเราไปที่พุเตยนี่น้ำยังน้ำยังขุ่นยังไม่ใสเท่านี้เนาะผ่านเนาะ อ่าแต่ว่าที่นี่นะครับน้ำใสแงวเลยนะครับเราก็ได้เดินทำเดินอะไรนะครับภาพรวมที่นี่ก็จะถามผมนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ สร้างขึ้นมาใหม่อย่างคาเฟ่เนี่ยครับทั้งราคาทั้งอะไรแล้วก็อ่าจุดกางเต็นท์นะครับ เป็นแต่ว่าห้องน้ำนี่ก็มีทั่วไปหมดแต่ว่ามันก็มีตามกาลเวลาแหละบางทีมันก็เริ่มบางบางห้องก็เริ่มผุแต่บางจุดเนี่ยโอ้นะครับอย่างสะพานอะไรนี่ทำเพิ่มเยอะแยะครับครับผมก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ถ้ำธารลอดครับลุงโต้งนะครับเหมือนเดิมครับนายพานนะครับอดา นะครับ ก็ ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับกดซับตะไคร้เออ subscribe นะครับ ให้ลุงด้วยเป็นกำลังใจในการทำ อี พี นะครับเที่ยวนั้นแล้วแต่กำลังกำลังฝึกทำนะครับ ครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับขอให้ทุกคนร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ก็เช่นเคยครับ ขอบคุณครับ ซี เอ็ม ที Central Machinery Tech ขอบคุณ พี เค เอ็ม Record ค่ายเพลงน้องใหม่ ขอบคุณอูบัณฑิตเซอร์วิสการันตีโดยช่างบิวสายห้านะครับ ขอบคุณฟาร์มควายงามเมืองสระแก้วและอุปกรณ์แคมปิ้งเมานาเกียครับ ของดีมีคุณภาพขอบคุณครับ